เธอเรา
แต่สว่านั่น
โอ้พี่เบิ่งแล้วพี่หอด
เอลเอลแต่อยากได้โซฟา
แม่จะขายลาบูบูด้วยนะทุกคนมาเบิ่ง
เออนี่ อ่าบูบูเออลาบูบูก็มี
ตู้โชว์ตู้โชว์
ตู่แล้วสิ
เปิดรถมีหัวไผ่
โอ้ซื้อไปที่ตัวร้าน
อันแล้วขายได้สองร้อยบอกน้อง
สอง
ไม่ไม่ยัง
ด้วยแม่
ห่วยซื้อ
ไม่ค่อยนั่ง
ดูข่อยบ่ได้นั่งก็คือนั่น
เออบู
นี่อันนี้กระบูบูเป็นเซต
ลาบูเป็นเซตเซตเท่าไหร่นี่
นี่ พันหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ลาบูบูตัวละสองร้อย
บูบูอันลูกหูจักดอก
โอ้ มันนอกเนาะโอ้ลาบูบู
ตอนนั้นที่ลิซ่าเล่นน่ะ จะเป็นบ้านลิซ่าซื้อมา
เอาอะไรเนี่ย
ถือมาจากบาท
สองตัวซื้อมาหมื่นหาหกร้อย
โอ้
ปาด
ขายจากบาทโอ้
เอาไปประมาณ
คนไหนลูกเนี่ย
สามพันพอขายซื้อ
ปาด สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่สองอันบ้านนอกเนาะ
ลูกเป็ดกินอะไรอ่ะ
พอๆกันคือเก่าคือเดิมเด้อบ่ บ่พอกันไล่มือก็จะฟ้าเริ่มกันเลยทุกคนเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮามาเปิดคลิปอยู่ นี่แหละ บ้านโมเนาะโมเพิ่นสิมีเนี่ยมาปล่อยเพิ่นสิย้ายบ้านนี่เลยนี่ คือจังซี่ก็ย้ายบ้านนี่ กำลังมาเบิ่งของเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่า นี่คือตู้จังซี่เพิ่นก็ปล่อย นี่เนาะพวกตู้นี่แหละนี่ ตู้เครื่องแป้งนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นสิย้ายบ้าน นี่ ไอ้พระไอ้เมียมาเบิ่งกับกับที่นอนนี่เนาะ กับที่นอนนี่แหละนี่ ใช่ล่ะพ่อค้า
พ่อค้าไปไล่แมวอยู่
โอ้
ไล่แมวมีพ่อค้ามาขายของ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันมันนอกป้ามาเหมา เพิ่นสิย้ายบ้านเนาะหมู่หมู่อันนะบ้านเพิ่นสิปล่อยของอ่ะล่ะปล่อยหยังแน่
เอาหยัง ปล่อยยังไง
ปล่อยนี่สิ่งที่อยากได้ที่สุดคืออันนี้
มารีวิวบ่ติล่ะนอนบ่
เอาชีวิต
รีวิวรอบสองมาหันเฮาบอกกันโซเลกันจะลืมบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
อยากได้ตัวนี้ทุกคนแบบนุ่ม
ต่างขายซอยหมู่นำนั่นแหละทุกคน
ก็บ่ได้ใส่ เรา เราขายโซฟา ขายหลายอย่างอยู่ดอกแต่ว่าเราเน้นเน้นมีโซฟา
นี่โซฟาเออ
ที่นอนกับตู้ว่าติอันมันน้องเพิ่นอยากได้ฝุ่นตัวฝุ่นสองอย่าง
ตอนแรกว่าตู้จักจังไดก็ห้าสิบห้าสิบแม่ค้าเพิ่นก็
ถือว่าคุ้มบ่เฮาก็
แม่ค้าเพิ่นว่าสิลดให้อีกเพิ่นว่า
เท่าใด อืม
บ่แม่นแม่ค้าดอก
เพิ่นสิลดให้แต่เฮาแต่
เพิ่นสิโละบ้านง่ายบ้านสิย้ายไปอยู่ไสบัดนี้
แต่คนอื่นเพิ่นขายแพงกว่านี้
ฮึอะเดี๋ยว
แม่น
ไปเรื่อยๆ
โอ้เพิ่น
<laughs> เพราะว่าไปขายของอะนะเพราะว่าบ่ได้อยู่บ้าน
ขายของนำแบบพวกงานกาชาดงานนี้เนาะ
แม่นแม่น
งาน
ล่าสุดจะไปเดทมืออื่นเนี่ย
มื้ออื่นก็สิไปเรียน
เอางานเด็ดอิหยังมื้ออื่น
เป็นหยังเดะ
งานเดทนี่
งานหมอลำ festival เหรอ
งานหมอลำ festival ครั้ง
โอ้
โอ้
แรกของปีมืออื่น
หมอลำฟรี
โอ้
ฟรีแปดมือแปดคืน
ผู้ใดลงมื้ออื่นฮะ
หมอลำบ่
มืออื่นน่าจะเป็นหมอลำมืออื่นเป็นวันลงไปซื้อวันจริงวันที่หาถึงสิบเอ็ด
อ๋อ อ๋อ สมพ่ออยากเถิด
ให้ญาติพี่น้องมา
ลุงเก่าเล่าสิ
อืม
โซฟา
สุภาพจะขายจากบาท
หก หกพัน
หกพัน
เนี่ย บอกว่าสัตว์
บอกว่าตัดอยู่แล้ว
ว่ามาทายเขาเนี่ย
โอ๊ย หัวเลย เอาตัวไหนแน่ก็อ่ะสุภาพ
อยู่หันแหละมาสิลองรีวิวเบิ่งกันทุกคนเนาะ
อันมันนอก
แต่ว่าอย่างไรแต่ว่ามันมันเป็นผาได้แนวนี้ สิไปไว้ว่าเฮือน
เป็นกำมะหยี่
จุดมันต้องไปรีวิว
เอาไปไว้เฮือนคาเวลามีแขกมี
อืม
เฮ้ยเขาได้ของเขานั่ง
หมู่มาหลายเด้
บอสวรรค์อยากได้แห้งมันหนุ่ม
มักนอนแนวนี้
อืม
เพราะอยู่บ้านเป็นหนังมันน้ำมันจะถ้านอนมันจะติด
หน้าร้อนนี่เหงื่อออก
เหงื่อออกก็เปียกเบิด
เปียกโซฟาหนังเลยเพราะว่าหนังมันมัน
แม่นแม่นแม่นไอ้นี่มันเป็นหนัง
แม่น
ขนาดเปิดแอร์ยังเหงื่อได้ออกเลย
หลังจนติดติด
แม่นแม่น
ก็ลุกขึ้นมานอนดี
โซฟาน่ะเวลาลุกขึ้นน่ะเออ
บางทีจนเอาผ้ามาปู
โอ้ยคันเจ้าถอดเสื้อนอนแห้งสิคัก
อันนี้เย
แม่นห็ลังติดเลยหลัง
น
เออ
ดูดเลย
อันนี้นอนแบบดูดดูดวิญญาณเข้าไปเลย
เนี่ย ดูดวิญญาณ
อืม
บอกเพิ่นว่าสิย้ายบ้านเพราะว่าก็ก็ต้องการด่วนอยู่เทื่อ
อืม ต้องการด่วนอยู่
กูต้องการด่วนเนาะ
ตายแล้ววันนี้
เพราะว่า
ต้องการดูดไปเช่าบ้านไหม
เนี่ย
มาเด้อทุกคนไผ
สิได้ออกจากบ้าน
ไผสิมาอุดหนุนเพิ่นเนาะทุกคนเนาะอุดหนุนซอยหมู่นี่แหละเพิ่นสิ
อันมันน้องสิอุดหนุนบ่
สิง่าย แต่ของก็อยากได้แต่ว่าคือสิบ่มีปัญญาดอก ก็สิขายซอยหมู่นำทุกคนเนาะ
<laughs> เออไปอันต่อไป
ฝากไปเมือง
อันต่อไป
พ่อค่ะ
ไทยเมืองโซฟา
ยังนี่
พ่อค่ะจักหวาดพ่อค่ะ
อะไรนี่
ที่นอนหกฟุต
อยู่นอนหกฟุตลายคือโตลายคือโตอยู่บ้านเฮาอันหน่อยเลย
เออนี่ สามพันห้าบ่ที่บ้านบ่
แม่นสามพันห้า ตัวนี้สามพันห้า
ที่นอนสามพันห้าจักนิ้วมันสิบสองนิ้ววะนี่ เอ้ยประมาณเก้านิ้วเก้านิ้วมั้ง
เอ่อความ เก้านิ้วเก้านิ้ว
เก้านิ้ว
อืม เก้านิ้ว
เป็นแบบ
เก้านิ้ว
ความความหนาเก้านิ้ว
บ่ ของบ่บ่บ่นุ่มแห้งมันพอดี
ไอ้ตู้ตู้เพิ่นก็บอกมาหันนะทุกคนนะเพิ่นว่าขาย
ตู้ก็สิขายบัดนี้ฮึเฮ็ดจั่งใดน้อ
สองพันห้าเนาะ
อ่าสองพันห้า
อันมันน้องเพิ่นอยากได้ให้
ตู้เครื่องแป้งเลย
เครื่องแป้งอีกบ่ ใช้เบิ่ง
ยี่พี่ยี่พี่แป้ง
โอติ เดี๋ยวเด้อทุกคนเด้อ
ขายเท่าไหร่ก่อนนี่เออร่วมกันบ่
เราบ่ค่อยอยู่บ้านเราก็เลย
เครื่องแป้งขายเท่าไหร่ก่อน เจ๊
<laughs>
โอ้เครื่องแป้งพันหาเลยอยู่พันหนึ่ง
เออ มันมาเสร็จนำกันกับตัวนี้เด้
มาเซตเดียวกันทุกคนถ้าอยากได้เนี่ยก็ติดต่อเมนใต้ช่องก็ได้หรือว่าโทรมาเบอร์
อืม อ่ะมันน้องอยากได้
โทรมาเบอร์ผมก็ได้แบบใต้หน้าช่องนะทุกคนเนาะศูนย์หกสามแปดแปดหนึ่งหกสี่ห้าสามนั่นแหละ
เออเฮาก็อยากได้เฮาแต่เฮาก็คิดก่อน
เพื่อ แต่เฮา คนไทยก็อยากได้คือกันนะแต่ว่าเงินเฮาก็บ่ทันมีตู้เด้
อืม
แต่ที่นอกสิที่นอกก็สิเพื่อ
ตู้เสื้อผ้าบ่ทันมี
อยากได้ไปรับแขกเอาไปรับแขกทุกคนนะมันก็ทุกคนว่าดีบ่แบบเวลาแขกมาสินะเพราะว่า
รับแขกหรือนอนเอง
ตัวตัวอยู่เฮือนนี่ หมู่ว่าสิเอารับแขกหรือนอนเรียนก็บ่ฮู้เนาะ
อืมให้ได้ซื้อของเขาก่อน
เออ แต่เฮาก็เลยมาเบิ่งว่ามันหลายอย่างกับเตียงกับเตียงอันนี้ก็คือมาถึงเฮือนมันน่ะ
โอ้หลายอย่างอยู่เดะเราสิปล่อย เอาถือไปสองคน
ไป มา
เตียงก็อยากได้
เออ
ขายแต่เตียงก็พอเออ
เออเพราะว่าเฮาเตรียมย้ายบ้านเด้หกบ่เป็นหยังดอก
แม่น เพราะว่า
เตรียมย้ายบ้าน
ที่ใหญ่ของเราแล้วนะเพราะว่าเรื่องเทื่อก็สิได้ไปอยู่ต่างจังหวัด
โอ้
ไอ้พวกว่าข่อยบ่ค่อยได้อยู่บ้านมีแต่ไปตามงานตามนี้นะไปขายของงาน
โอ้ ขายของแม่นอยู่มันมันบ่ค่อยได้อยู่
แม่น
โอ้เสื้อผ้าก็โลไปโลขายตลาดนัดไปนั่งกับข้านนั่งหน่อยเขาเขาเมาโลด
เขาเขาแย่งกันอยู่ตลาดผมว่า คือยังเอาข่อยถือไปนี่
อิหยังนี่ แย่งอีเดียนเดือนนี้
แย่งให้เฮาแบบขายของ
สิบบาทยี่สิบบาทบัดนี้สิบบาทเท่าละโอ้ย
เออ เอาของเขาซื้อมาใหม่ๆเอาไปดีๆของเขาเลย
มีแต่แม่ค้ามาซื้อบ่บัดนี้
แม่นอันนี้เป็นเป็นเตียงมันเป็นไอ้ไปประกอบเอานะกับไอ้หกฟุตนะ
นี่เตียงบ่นี่ เตียงนี่นี่เตียงหกฟุตทุกคนไผ อยากได้เนาะนี่
เป็นไม้เป็นไม้อัดได้แต่ก็แข็ง
มันขายเท่าไหร่ก่อนมาหั่นนี่เตียง
เตียง
โอ้เตียงลงไปถาม
เออเตียงเพราะว่าเตียงมันมันคนละราคากับไอ้
เขา
แม่น คันแม่นเราก็ อยู่สามพัน
อืมเตียง
ไอ้เป็นเป็นสูตรมันนะนะ
เตียงไม้แข็งอยู่เด้อทุกคนนี่ไผอยากได้นี่
แม่น เป็นไม้อัด
เตียงไม้อัด
เอาไว้ประกอบเพราะว่าข่อย ข่อยลือลือมากนะไอ้
ไม้มันก็แข็งดีเด้นี่
แข็ง
ไม่มันสั่นอยู่บ่เวลานอนกอดเมีย
บ่ บ่บ่
บ่สั่นเออ
อืม แบบดีเลยนะ
แสแสดงว่าโอเคสั่น
ข่อยการันตีเลยเพราะว่าข่อยเป็นคน
ทดลองแล้ว
เออ
<laughs> เจ้าได้ลูกเจ้าได้ลูกหนึงเนาะ
บ่บ่ บ่ข่อยนอนข่อยมีแต่นอนทั้งดุมเพราะว่าเตียงข่อยมันอยู่ชั้นสองเมียข่อยมันมันท้องมันขึ้นไปบ่ได้นะ
ค่ะ โอ้ก็เลยบ่
สินอนอยู่ข้างล่างเพราะว่า มันมีที่นอนไอ้ตัวเก่าข่อยข่อยเอาไว้บ้านนะ
โอ้
มันมีมันมีอยู่สองที่นอนส่วนมากก็นอนแต่ตัวนี้ครับ
โอ้ โอ้
ตัวน้อย
คือหลักๆก็สิมีเตียงกับนั่น
เนี่ยเตียงตู้
เนาะ เตียงตู้
ที่นอนโซฟา
เนี่ยทุกคนไผอยากได้เนาะ ติดต่อได้นั่นแหละ ทำขายของซอยหมู่นำนั่นแหละเพราะว่า <coughs> ปฏิญายบ้านถ้าคนไปไล่กับขานคนเนาะคือว่านะ
โอ้ขาดคนรถข่อยคันเดียว
เจ้าของของขายก็เต็มกับบ้านเลย
แม่น
สิ่งใหญ่ๆไม่แต่พวกตู้พวกอันนี้ฟูกกับ
แม่นโต๊ะข้าวแกงขายแต่ก็ขายเพราะว่ามันเอาเป็นเศษไปเลยนะ
แม่นโต๊ะเครื่องแป้งนี่ มันเป็นเซ็ต
แต่สิฮุกเนี่ยเราว่าบ้านแต่ว่าก็เก็บออกมันก็อันนี้ออกเศษออกมันก็ไคแน่อยู่
พวกนี้ธรรมดาแล้วครับ เอาสิย้ายบ้านเนี่ยเด้ ตัวนี้บ่ได้ย้ายบ้านคนย้ายเพิ่นมาเช่าเช่าอยู่เนาะ
แม่นมาส่ง
ตัวนี้เช่า
อยากออกนะเพราะว่า
มันบ่ค่อยได้นอนบ่
บ่ค่อยได้นอน
เช่าได้ก็บ่คุ้มเนาะ
แม่น
นี่แหละฟูบแล้วคนไผอยากได้
ซอยโพดนี่อุ้ยมันน่ารักนะ
มันมีทุกสีเธอเรา
แต่สว่านั่น
โอ้พี่เบิ่งแล้วพี่หอด
เอลเอลแต่อยากได้โซฟา
แม่จะขายลาบูบูด้วยนะทุกคนมาเบิ่ง
เออนี่ อ่าบูบูเออลาบูบูก็มี
อุ๊ย
ตู้โชว์ตู้โชว์
ตู่แล้วสิ
เปิดรถมีหัวไฟ
โอ้
ตำรวจจะจับเด้อ
พร้อมเลย
เอาไปเสี่ยงดวงเอาไปเสี่ยง
มาสิ
เอา
ดวง
อ๋อ
เอาเปิดทาง
โอ้บอก
ไผเป็นนักสะสมเนาะขายพร้อมลาบูบูก็ขาย
ได้ไหมเปิดได้ไหม
โอ้ไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรให้เขาดูอย่างนี้ก็ได้
เออนี่เลย
นี่ลาบูบูเล่าตาหากว่าสัน
อี
มีตัวใหญ่ด้วยนะ
ตะปุติปิอยู่นี่
นี่ลาบูบูอยู่พี่
เออตัวนี้ก็สิปล่อย
โอ้ลาบูบูก็ปล่อยเนาะนี่
เก็บเลย
เออตัวนี้
ลาบูบูปล่อยจักบาท
ลาบูบูที่ปล่อยขาดพูดตัวละสองร้อยแต่ว่าตัวที่จริงอะตัวละพันเจ็ด
โอ้เก่งจังเลย น้องเก่งจังเลย
ลาบูบูตัวละสองร้อยเนาะนี่ปล่อย
ปล่อยซื้อๆใหญ่
สิใหญ่เฮือนเราขานคนเนาะทุกคน
โอ้ ยน่ารักขอจับหน่อย
เอาหลดครับจับหลดครับ
นี่ก็หมดนะ
อันนี้ของแท้เอ้ย
ราคาจริงหมื่นกว่าบาทแต่ว่า
ตัวนี้เหรอไหนตัว
อีหยังนี่
ใช่
ใหญ่ อ๋อมันอยู่แล้วเก็บไว้ในกล่อง
ไม่ ไม่ได้ยังนี่
บอแล้วตัวซี่เค
บอกแล้ว
ลาบูบูอันบ่หูจักดอก
โอ้ มันนอกเนาะโอ้ลาบูบู
ตอนนั้นที่ลิซ่าเล่นน่ะ ก็เป็นบ้า
เหรอ
เอาอะไรเนี่ย
ลิซ่าซื้อมาสองตัวซื้อมาหมื่นหาหกร้อย
ถือมาจากบาท โอ้
ปาด
ขายจากบาทโอ้
เอาไปประมาณ
เออ ตัวไหนแล้วเนี่ย
สามพันพอขายซื้อ
ปาด
นี่นะการ์ดของจริงยังไม่ได้เปิดพี่โฟนอย่าเล่นอันนี้อันนี้อันนี้
โอ้ลาบูบูยังบ่ได้ใส่
อันนี้ไม่ได้แกะเลย
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
การ์ดก็ยังไม่ได้แกะของจริงนะจาก ป๊อปมา
นี่ทุกคนนี่ทุกคนเนาะลาบูบูใครสนใจ
แต่ว่ามันมีการแกะจริง
อันนี้สี
สามพันบ่นี่
สีออก
สีตัวนี้เลย
โอ้ย
สีสีได้สิบ
มีโชว์อยู่นะแต่ว่าน่าจะเก็บไว้ข้างบน
โอ้
ผู้ใดมาผู้ใดมา
สีฟ้า
แมนตัวนี้
ทุกคนเนาะยังว่าได้แกะอยู่
ไผมากเนาะ
คือน่ารักนะ ต้องเอาไป
ไปไต
มันมีตัวจริงอยู่อยู่ข้างบน
โชว์อ่ะเออ
ไผมากนี่คักเลยนี่
มันมีสองโตใช่ปะ
ซ้ำกัน มันซ้ำกัน
อ๋อ อ๋อคือสองอ๋อ
ก็กองหนึ่งกองหนึ่งซุ่มกองหนึ่งมาได้
แล้วก็สุ่มไงเออ
เออ
ซุ่มอ่ะนะ
อืม
อืม
อันนี้ก็มีครบเซตนะครบเซตนะใครอยากได้
โอ้นักสะสมลาบูบูตัวนี้
แมน
น่ารักนี่มีครบเซตเลยใครที่กำลังสะสมเนี่ย
ขายเท่าไหร่ล่ะ
ยกไปเลย
เท่าไหร่ตัวนี้
บอกแล้วครับ
ยกเซตไห่พันหนึ่ง
หนึ่งพันบาท
นี่ลาบูบูเต็มเต็มเซตก็มีนะ
ไอ้ตอมบ่อยากได้วะ
แต่ว่าตัวหนึ่งอะแพงถ้าคนเล่นอยู่เขาจะรู้
อันนี้ตัวอะไร
แต่ว่าขายซื้อขายแบบ
โอ้ยสวยจัง
มันมันกระแสเริ่มดอก
สวยจัง
อืม
โอ้ยไม่ต้องเอาออกมาหรอก
ลาบูบู
นี่นี่อันนี้ลาบูบูเป็นเซต
ลาบูเป็นเซตเซตเท่าไหร่นี่
นี่ พันหนึ่งเหมือนกันเอาไปโหลด
ครับ
เป็นเซตทุกคนนี่เขาอยากได้
เป็นโซเป็นเซตเบิร์ดมีเป็นเซตเป็นเซตซูมมาจน
อันนี้ก็เป็นเซตเบิร์ด
คนฟังก็
เป็นเซต
นี่
จำราคาเอาเด้อทายไว้แล้ว
บอกกระเบาดิได้พันหนึ่งกับพันหนึ่งในคลิป
พันหนึ่งพอเด็ดไปโซ ตู่โซมีหลายอ่ะ
ตู้ละพัน
อันนี้น่ารักอ่ะ
การ์ดก็มีนะน่ารักมีกระเป๋ามีกินด้วยนะแต่ก่อน
อืม อันนี้มันเป็นยังก็
โอ้
นี่นี่มัน
ลืม
มันคืออะไรนะ
อืมเออ
แล้วบูบู
มันมีเบอร์สามเบอร์สองอย่าลืม
ต้องถาม ต้องถามอันชันอันชันมันท่าเด่น
ตัวตัวละสองร้อยป่ะนี่ ใครสนใจเนาะจะรีคิวเบอร์เน็กสองเข้าที่นี่ให้เขาอยากเบิ่ง
อันนี้ แต่อันนี้สามพันห้านะราคาหมื่นห้าแต่ให้สามพันห้ามาหมด
โบ ย
ราคาหมื่นห้า
พอเด็กไปตังโชว์อยู่
ให้สามพัน
เออ
หนาทีวีแน่
อันนี้เซ็ตอันนี้ก็น่ารักนี่อันนี้ก็ขายอันบ่เนี่ย
อันนี้ก็
ขายเบิร์ดละ
อันนี้ พันหนึ่งคือกันบ่ตัวนี้
พันหนึ่งเบิร์ดแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้กว่าจะครบเซตนะแพงมากว่าตัวนี้จะมีแบบเรืองแสงด้วยแต่ว่า
อืม
อืม
เราล้มมันแล้ว มันจะมีแบบ
โอ้
ตัวนี้นั่นบ่
ตัวข้างบนก็เขาเรียกว่าอะไร เขาลืมชื่อ
โอ้โอ้เซลละพันหน่อยเนาะง่ายๆมัน
เซนละพันเบิร์ดโหลดเอาง่ายๆ
อืม
ไปยังบ้านนี่มีโตกับมามาติดต่อกัน
ถ้าผู้ใดมักเด้อทุกคน ผู้ใดบ่มากก็ซื้อให้สวรรค์
ทุกคนเนาะ
มันร้อนแล้วแม่เซตนี้มันร้อน
ก็ได้สิเอาไปโซ่
ยังก็
ผู้ใดบ่มากก็ซื้อให้สวรรค์ก็ได้สิไปโซ่เอง
โอ้สิไปโซ่อีก
อุ้ยตัวนี้มันน่ารักอ่ะมันชุดแฟนซีเนาะ
น่ารักไหม ใช่มันเป็นชุดพวกผลไม้
อีหยังนี่
เออ
มีเรืองแสงด้วยตอนกลางคืน
โอ้
ขายซื้อๆขายออก
วาย มันจะหนีบมือได้ค่ะหนีบ
ขายออก
พอได้ค่านมลูกเนาะทุกคนใครอยากได้ก็
ต้องเก็บไว้ที่ปากมันจะหนีบมือ เจ็บเลยนะ
สอบถามหน่อยเนาะหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าโทรมาถามเบอร์ผมก็ได้
เออเอาไปไว้ครับ ไว้ครับเอาไปไว้ครับ
ลาบูบูก็มี
ส่งมาเลยบ่ได้สนใจ
ลูกสี
มันจะหนีบมือน้องน่ะ
ลูกสีด้วยบูบูนี่
เอ
อันนี้
อเดี๋ยวมันหนีบ
เก็บไว้ไม่ได้อยู่
อันนี้เอาไปเลี้ยงนำแม่ก็ได้
อันนี้ขายบ่
ตัวละสองร้อยแต่จริงๆอะหลายพัน
บ่ได้ขายฝากเลี้ยงซื่อ
สองร้อย
เออ เฮ้ย
อันนี้ก็สองร้อยตัวละ
มักหยอก
ทำไมมันหนีบมือ
สองร้อยทุกคน
ของแท้นะคะจากป๊อปมา
เฮ้ยกลัวเลย
รับประกันแท้แน่นอน
มักหยอก
เออ
รับ
ออกจากช็อป
เออแล้วหูแล้วสิ
รับประกันของแท
อยู่แต่กับพ่อกับแม่
้เนาะ คุณทุกคน
โอ้ ของแท้แน่นอน
เออ มานั่งนี่มา
นั่งนั่งนั่ง
นั่งเร็ว
นี่แหละใครสนใจกับ
นี่สวัสดีกล้องก่อนสวัสดีกล้องหน่อยครับไหนทำไง
ผู้บ้านแหละทุกคนเนาะ ซอยซื้อได้เพิ่นขานค้น
บอส
ฮะ
ย้ายบ้าน
แล้วเปิด
พอ
พอดีเศร้าๆแล้วเนาะเศร้าๆสวัสดีครับ
สวัสดีกล้องหน่อยครับอ่ะทำดู สวัสดีครับก่อนสวัสดี
สวัสดี
ไอ้บอส
ครับก่อน
ครับก่อน
ไอ้บอส
สวัสดีครับ
นี่ไงนี่ไงกล้องอยู่นี่นี่
นี่นี่ไอ้บอส
นี่ซื้อ
กล้องอยู่นี่สวัสดีครับ
ซื้อของช่วยผมหน่อยครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
อยากอายอยากอาย
เราเป็นบ่ฮู้
ซื้อของ
สิบบาท
นี่ปืนมัน
เออปืนนั่นไม่มีสองตัว
สรุปแล้วแล้วสิขายหลายอย่างแค่นี้ค่ะ
ใครลายยายเอาไปเอามา
หลายอย่างเพราะว่าเพราะว่า
โอ้ โอ้ยก็สิมีเงินซื้อน้ำเขาเนาะ
ไอ้ สิใหญ่ออก
สีใหญ่ออกสีใหญ่บ้านนั่นเลย
ขี้ข้านคน ขี้ข้านคน
สิบล้อนึงกับว่าพอ
ไปไปซื้อมาแพงแพงทุกตัวแต่ก็ขายถือทุกตัวเพราะว่า
หืม
คือว่าเขาก็
ตั้งตั้งขายออกซื้อข่อยอยากเหลือแต่ตัว
ตั้งคอย น่ารักมากเลยครับ
ซ้ำมาเขา อยากเคลียร์ของออกคือว่านั่นแหละ
แม่นเชื่อของออกมันหลายอย่างนี้แบบมันหลายจนเกินความ
มา
คัด
จำเป็น
มานั่งลงมา
ซีดเด็กหน่อยก็มี
เออค่าซีดก็มี
มานั่งลงมา ค่าซีลูกเราก็มีเบื้องหลังเด้อเดี๋ยว
สองอันอันละสองร้อยเอาไปซื้อมาหาโอ้พันแต่เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งแน่
นั่นแล้วขายให้สองร้อย
ใช้คาสิบ
เครื่องฟอกอากงอากาศก็อยู่คุณไม่ได้ใส่อันนี้มันแบบปรับระดับได้สามอัน
เอาบ่
อันนี้มันแบบตัวน้อย
อันนี้อันนี้เขาไปติดตั้งบนรถเวลาพาเด็กเดินทางไกลไม่ต้องนั่งคา
เอ๊ะขายจักบาทแล้วนะ
ว่าไปให้ร้านเจ้าพอดีเลยนี่
ซีท
เออจะไปซื้อไปที่ตัวร้าน
อ่ะแล้วขายให้สองร้อยบอกน้องด้วยแม่
สองร้อย
ไม่ไม่ยัง
ห่วยซื้อ
บ่ค่อยนั่ง
ลูกข่อยบ่ได้นั่งก็คือนั่นมันบ่นั่ง
เออ ขาดซีดสองร้อยบาทป้าดทุกคนอ่อนมีอันน้อยอันใหญ่เนาะ
บอกไอออ
เอาถ้าซื้ออันใหญ่ก็จบเนาะ
แมนแต่ทางเป็นบ้า
วันนี้ลูกข่อยมานั่งกันน้อยบัดนี้
โอ้
ตอนนั้นมันน้อย
มันพะโล้ออก
เออ
แห้งเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลก็เอาใส่อันนี้มา
โอ้มีสองใส่
ตอนเด็กมันใหญ่แห้งกับว่าสิมันนางไงเวลาไป
โอ้มันไปเสียบใส่รถ
เออ
เที่ยว
เลยบ่นั่น
แม่น
โอ๊ยบ่เคยเห็นบ่
แม่น
ๆไปรัดเซเบล
เขาติดตั้งในรถเย้ย
รถเลย
โอ้
อันนั้นน้อยๆเวลานั่งนอนเขาพอได้แบบ
เย้ย
หรือเจ้าพี่หลานเดี๋ยวว่า
เออ
แม่น หลานเพิ่นนี่ซุมื้อนี่ก็เลี้ยงหลานได้เดี๋ยวนี้
เออ
ขายเบิดทุกอย่าง
เรื่องร้าน เรื่องมันก็ดิ
ขายเบิดทุกอย่าง
ผู้ชายคือกัน
โอ้ครับ
โซฟาใครสนใจนะทุกคนหกพันก็ต่อรองได้ก็สิเท่าไหร่ก็สิห้าร้อย
โอ้ยแล้วขายหลายอย่าง
ได้ได้ต่อรองได้
เนาะ
ได้ใจอยากได้เวิร์ดสุอยางพุ่นละอันมา
ต่อรองได้
ในใจอยากได้ซุอย่างอะแต่ว่า
มันบอก
ทุนทรัพย์เราก็ตามมีตามเกิดเนาะ
เอาพี่ฝนเอามาได้ยังไง
สเปคครับสเปค
นี่กล่องมันหรือเปล่าเนี่ย
เออ มันซ้ำกันแน่เลยแม่เลยเก็บไว้
กันนิดหน่อยนี่
ตัวต่อฝากคุณห่วงได้ไหม
เหลือของอีกตัวนี้
เออ
เออ
มันเป็นข้อไอ้มันเหลือหลายอันอยู่มันมันมีหลายคนซื้อมาอันละจังหวัด
เอาละพัน
ไอ้อันละเป็นพันนี่อันเดียวนี่
โอ้
แม่ก็ตั้งใจซื้อแห้งเลย
บ่
เอาไว้กันเด็กไง
เพราะว่าตอนนั้นน่ะมัน
แต่มันบ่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 อยู่ซ้ำ
มันมาอยู่
<coughs>
มันมันยางเร็วได้หย่อนพอขอนี่เพราะว่ามันเกาะ
จ้ะ
อ๋อมันเกาะเกาะ
มันเกาะมันเกาะ
เอาเกาะหู
แม่
เวลาไปเข้าห้องน้ำมันไห้ดิว่าเป็นหมาน้อย
เกาะหยังนี่
เออ
ขายจักบาทละตัวนี้
แม่นใครอันละสองร้อย
คอก โอ้มันเป็นอันแม่นบ่
ซื้อมาเป็นพันแม่น
ขายเป็นอัน
เป็น
แม่น
แมน
อ๋ออ๋ออันละสองร้อย
มันก็อยู่ที่ว่าจะกว้างจะยาวแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยี่ห้อยี่ห้ออันนั้นยี่ห้อยังบุรุษภาษาอังกฤษอยู่
อืม
โอ้มันเป็นยี่ห้อ
เยอะ
เป็นยี่ห้อ
<laughs> ไม่ตกใจหมดเลย
อ่ะทุกคนนี่แหละใครสนใจก็ถามได้ โซฟา หกพัน
แล้วพูดก็มาแต่ก็มักร้องเพลงว่าผู้ใคร
ตู้ตู้ สองพันห้า ไอ้ฟูกที่นอนสามพันห้าเนาะ นั่นแหละไอ้อันนี้ อย่างละ
ระวังหนีบมือนะ
สองร้อยอยากได้ซื้อให้ร้านนี้เรียกมือส่งนี่หรือจังใดนี่
สิได้ยิน
เปิดมาหลอดตาหลอดใจอีกละ
มันมีอีกหลายอย่างที่มันไม่ได้แบบ
เออ
เอามากกว่า
หอดบ้านแล้วทุกคน อันอยู่เด็กหลายลูกเราก็สิบ่นอนลูกเราง่วง
โอ้ เออ นี่แต่แนวแบบ
เป็นตาซื่อนะ
เพิ่นจะซื้อทุกคนคือแบบเพิ่นยังก็ เพิ่นสิย้ายบ้านคือซะนี่คือคือเมียซะเมียผมก็ได้
ได้กระเป๋าร้อยหนึ่งแล้วมา
ได้กระเป๋าหนึ่งร้อยบาท
กระเป๋าเราหลายใบแฮงเด้อทุกคนเด้อ
กระเป๋าลืมถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะกระเป๋าอยู่
อืม
เกือบสิบใบนี่แหละแต่ว่ามันก็
สวรรค์ซื้อได้แต่ใบร้อยหนึ่งนี่ล่ะเอ้า
ใบอื่นมันก็สิมี
พอถือเนาะทุกคนน่ารัก
ใบใบละใบละพันก็มีแม่นบ่
บอเราขายหกร้อย
หกร้อยบาท
หกร้อยอ่าสามร้อยแปดร้อยจังซี้นะ
พันบาท โอ้ รูปแล้วจะขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งกันเลยเนาะถ้าอันนั้น
อืม อืม
ชาวบ้านทายมาอยู่นะทุกคน แต่ว่า ใจหนึ่งก็อยากซื้อซอยเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นเพิ่นขานง่าย
โอ้ยอยากได้โซฟาแฮงใจสิขาดแบบถูกมากแล้วปล่อยให้คือเราตั้งอยากให้เราถูกกว่าหมู่อยู่ดอกแต่ว่าคันเราขายให้ผู้อื่นเราสิขายเกินเกินกว่าเราอยู่อีกราคาหนึ่งอยู่
เออ อีกราคาหนึ่งเนาะ
สวรรค์อยากได้โซฟาแฮงบ่าวอันอยากได้ที่นอนประเด็นนี่โต๊ะเครื่องแป้งอีกตู้เสื้อผ้าอีกโอ๊ย คือบ่ถูกเลขนะน้องงวดว่าหั้นสิสิซื้อนำเลาเลยเพราะว่าหนึ่งคันเราเอานำเลาเบิดเราสิได้ย้ายบ้านง่ายเนาะทุกคนเพราะว่าหยัง
นี่แต่ของถูกๆเนาะ ย้ายบ้านแม่นเด้
เราต้องการที่สิไปแต่เสื้อผ้าแต่เสื้อผ้าเบิ่งลาบูบูเบิ่งของ ก็บ่อยากสิสัมผัสบ่อยากสิบอกบ่อยากสิถามเลาไปหลายกว่านี้
มีแต่แนวไปแต่มีแต่แนวคือแบบแบบแบบ
ค่าซีดอีก
ถามว่า แต่คนขายกับอยากได้อยากอยากรักษาของสิ่งนั้นไว้อยู่แต่ว่าแบบเพิ่นจำใจว่าเพิ่นต้องเพิ่นไปขายของตามงานกาชาดบางหั้นนี่มันคือมันย้ายไปเรื่อยบัดนี้เช่าเพิ่นอยู่กับเดือนละแปดพันเพิ่นว่าเนาะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นแบบ เอาเงินไปหมุนค้าขายดีกว่าประมาณเพราะว่าเช่าไว้ก็บ่ได้อยู่เนาะมันก็แม่นอยู่เนาะแม่นบ่
อืม
พอเช่าไว้ก็บ่ได้อยู่
ของเลาหลายอีหลีป๊าดจนตกใจไปเห็นทีแรก โอ๊ย เรายังบ่มีของส่ำเลาเบิ่งเรือนซื่อซื่อแต่บ่มีหยังเลย โคโลเคอยู่
ว่าถ้าถ้าได้โซฟาก็สิดีเนาะ
ไปเทียบกับเพิ่นนี่โอ๊ยคนละอย่างเลย
ถ้าได้โซฟากับ
อืม อยากช่วยเพิ่นอยู่เฮ็ดจั่งใดคือสิมีเงินช่วยเลา เลาก็มีลูกชายเลาก็ตารักเนาะเห็นบ่
ตู้เสื้อผ้าก็นี่สร้างเรือนมานี่ห้าหกปีนี่ก็บ่ทันได้ตู้เสื้อผ้าเลยทุกคน
อืม
<laughs> อยู่แบบหอยลาวเหล็กเอา
อย่าปากอย่าปาก <laughs> ก็อยากได้ของเลาเบิดนั่นล่ะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โซฟาเราก็ขายถูก
บ่ได้ถามเลาว่า อั่น
เวลาหมู่มามันก็พอได้นั่ง
ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ที่นอน โซฟา เลาสิเอานำเราจักบาทเราบ่ได้ถามเลาแนวนั้นเนาะ เออเราแต่ที่สำคัญเราก็อยากได้เฉพาะโซฟากับที่นอนก่อนล่ะ
อืม
จำเป็นตู้เสื้อผ้าก็ห้อยราวไปก่อนเรา
ตู้ละตู้เราบอกอยู่ว่าสตู้สองพันห้า
อ๋อ ตู้เสื้อผ้าสองพันห้าโต๊ะเครื่องแป้งเท่าใด
ไอ้ ข้าวแป้งพันหนึ่ง
โอ้ อยากได้อยู่เดะ อืม พอซื้อนำเลาอยู่
แต่มันก็มีแต่แนว
โอ๊ย
คือว่าเพราะว่าเพิ่นขายลดราคาเกินครึ่งเลยนะแบบที่ซื้อมา
มื้อ มื้อวันที่หนึ่งก็บ่ถูกเลขเนาะ อืม อย่าว่าเกินครึ่งซะ
<laughs> มันแบบแค่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ไป
บ่ฮอด บ่อืม บ่รู้ว่าเลาฮอดของเลาบ่
สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละว่าทุกคนเนาะใครสนใจก็ติดต่อได้นั่นแหละขายซอยหมูน้ำแน่นั่นแหละแต่เจ้าของก็อย่าไปมีแต่แนวเจ้าของอยากได้เนาะเพราะว่าเจ้าของบ่มี
อืม สิ่งแม่นสิ่งที่เราจะขายอะ
เพราะบ้านเราบ่มีเด้
คือ คือ คือเราไม่มีเลยอะนะ
เออ
อืม ประเด็นน่ะคือใจก็เลย โอ๊ย แล้วเรามีแต่โซฟาตัวนี้ แต่เราก็อยากได้ เพราะว่าตัวนั้นเป็นกำมะหยี่
แล้วหลักก็เอาที่นอนมานั่นแหละเพื่อพอได้เฮ็ดรับแขกเนาะแต่ว่าเตียงนอนเทิงๆที่ผมพาขึ้นไปเบิ่งก็เตียงก็แบบดีแข็งโป๊กเลยไม้แบบโอ้เนื้อแบบดีนะถ้าซื้อใหม่ประมาณหมื่นกว่าบาทตัวนั้น
อืม เฉพาะเตียงบ่
เออ
โอ้ อยากได้เดะเนาะ
เอาเตียงอะก็เป็นแต่ซื้อแต่ว่า
โอ้
คือว่านะมัน
เสียดายเนาะ
ถ้าเตียงมันก็
มาปล่อยยามอั่น โอ้ อยากได้เบิดหั้นล่ะ
แบบ
อยากบอกเลาอยู่อยากได้เบิด
ถือจังว่าถือเลขเมื่อวานใครอยู่เนาะเลขก็บ่ถือ
บ่ถูกจักบาท
มันเลขถือเลขหลายๆนี่พอสิซื้อเอาเบิดเลยนะ
เออแม่นแม่น เรา เรา มือสองเราก็บ่ได้ซีเรียสเราก็
บ่ได้ซีเรียสนะ
โอเคอะกับราคากับหยังพอหยิบจับได้
ไป
แต่อันนี้ก็
เฮาบ่ได้ฮือว่าเดี๋ยวอู้กูต้องเอาของใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนเฮาบ่ได้ว่าสิ
อืม แม่น มือสองก็ดี
เป็นแนวนั้น
คุณภาพดี เราบ่หิ
แม่น
แล้วแต่ว่า อั่น ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อทุกคน
แม่น
ช่วยกันขายนั่นล่ะ
ขายซอยหมู่นั่นแหละ เบอร์โทรหน้าซองผมนั่นแหละทุกคนไปทุกคนจะพอคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปพบกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
อืม